สวัสดีครับสายลาครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีทั้งสปปลาวครับผม สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองหน้าครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผม มื้อนี้สายลามาหา ดักหนูคือเก่าครับ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหมายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งหมาย นี่แหละครับหมายเก่าครับหมายปลามันครับ นี่ปลามันครับปลาผมไม่เกี่ยวหญ้านี่ครับผมบ้านนี้ อุปกรณ์เนาะครับเนาะ มีกรงสี่อันครับ แล้วก็มีมีกับหนีบอยู่ สิบหกอันเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเอาบุกหอยใส่นะครับเนาะเอาเอาลูกน้องใส่ให้มัน เอาหอยเสียบใส่ นะครับเนาะ บ่บ่ต้องเคาะก็ได้หมุนหมุนเอาให้มันแน่นนะ เออนั่นนี่ครับผม แล้วก็จะใส่แบบนี้เนาะครับเนาะ เอาติดตามรับชมกันยาวๆเลยครับผม ครับผม เอากรงมาใส่แล้วครับ ใส่น้องพานมันใส่ใส่นี่เนาะเนาะ พี่ครับเบิ้งห้อยมันแลนครับ โอเคกระดาษโอเค พี่ห้อยกินครับผม เต็มอีหลีเลย ใส่ใส่เนี่ยล่ะ ใส่ใส่เนี่ยล่ะ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้ว ใส่เรียบร้อยครับ ไปครับผม บ่ได้ใส่เกือบบูดป่ะ ครับผม เดี๋ยวบ้านเพิ่นได้ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่เด้อครับอุ้ยห้อยหลินแตกแตนแล่หมางเบิดแล้วครับ พูด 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 พูดครับผม พูดดูผมจะเป็นครับ อยู่นี่ใส่ซี่กงเลยบ่ ป๊าดหนุนห้อย พี่ลูกขาวอยู่นะครับผม เอาครับผม อืมมองใช้บ่วงอยู่ใส่ นี่ครับผมอุ้ยมีแต่ห้อย แตกแต่เลยมา ใส่ในทางอะไรดิรถเขาสิเหยียบมอไซค์เขาสิมานะ อันนี้เลยบ่ เดี๋ยวผม ครับผมโกงใส่แบบง่ายๆครับบ่ต้องปิดหลัง วางถิ่มเลย เอาครับผมไป ใส่กับหนีบกันต่อเลยครับ ครับผมได้ใส่มาใส่กับหนีบแล้วครับ อยู่บ่ เปลือกหนาก็ดันเขายากแน่อยู่เด้ นี่ครับผมสอดใส่เลย นี่ครับผมวางไว้สีเลยครับผม เนี่ยเอาบุกไม้ใส่ นั่นเอาข้าวเปลือกใส่เนาะครับเนาะ แต่ถือก็ยังหมานคือเก่าอยู่ นี่ครับผม เป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละ ครับผมมาเลยครับ หลังที่สองครับผม ฮะสปริงสปริงก่อน เออสุดยอดเมืองไทย นี่แหละครับผมหลังที่สองนะครับเนาะ ครับหลังที่สาม มึงที่แหละครับพ่อแม่พี่น้องห้อย เมื่อผมผมบอกเลยครับ ครับผมเดี๋ยวใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ผลพลาดเพิ่นก็ใส่อยู่ผลเนาะครับเนาะ ใช่แล้วครับผม ใส่แล้วเดี๋ยวมื้อเช้าจะไปถอกันไหมเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พันนมดำแนวแนวน้ำเด้อครับเด้อ แต่ช่วงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปอยู่บ่ทันได้ลงครับผม ไปเงินเสากันเลยครับผมยาวๆนะครับผม ครับ สวัสดียามเช้านะครับเนาะมายามหนู นี่ครับบรรยากาศ มายามหนูยามเช้าครับไปไปลุ้นกันเลยครับผม
บอกว่ากูช่วยจังเม็ดได้อยู่นี่
มีแต่บหอย <laughs> ครับผม
งูกินบอกไว้กูเสือจังเม็ด
ขึ้นเป็นวันพระเนาะลืมข้าว ลืมข้าวเลยมาดักหนูซ้ำ
ตอนไหนกันดี
โอ้ยบอลันซ้ำ <coughs> บอลันบอลัน
แม่งเขาก็บอกว่าอีก
วันพระเพิ่นว่าวันพระ
ฮะ
เพิ่นว่าวันพระเพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่
แม่นความเพิ่นว่าอยู่ดอก อันเดในปองนั้นบ่นบ่
ของใส่
ข้างในน่ะ
ของสิใส่สิไปใส่
ช่องหยังฮะ โอ้ยวันพระอีดีนเดียว
มันพาหนูบอกพี่น้องมันนอนกอดเมีย
สรุป โอ้ยหนูบอกอีหลี เอาไปลุ้นกันเลย ครับผม โอ้ยวันพระ หนูบ่กินเนื้อ ได้ละตัวนี้ โอ้ลันอยู่พ่อแม่พี่น้องอันคือบ่เห็นตัว นี่ ลันแนวใดล่ะนี่ ตายตายตาย สายล่ะ คือบ่มันแท้เนาะ
โอ้แต่ต้องขี่ลงมาแล้ว
นี่ ฮะ
กินก็น่า
กินนกกระน่านล่ะ
ย่างจุดแปดนี่นะ
ฮะ ครับผม มื้อนี้คือเหี่ยวคักแน่แท้ ตายตายตาย ครับผมได้ตะขนเขาครับเนาะเห็นบ่
สองเสียน
สองเส้นนี่ครับใช่ละบ่บ่โฟกัส นี่น้อยๆนี่ ตาย นี่นี่ขนครับ นี่อยู่ในกลางมือผมเอาบ่อยู่ครับเอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่ เอาบ่อยู่
โอ้ยมื้อนี้คือเป็นแนวนี้เนาะ มันพาซะแหม่ลืมข่าวโอ้ย
ว่ามันมื้อนี้เด้
เบนบอกเพิ่นว่าวันพระ
เบิ่งในปฏิทิน
นี่ บลันเพราะอันครับผมลันอยู่อันสองอัน จะเอาบุอยู่ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อสวัสดีครับ